พบกับเคมีที่เป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตนะคะ ในสารประกอบคาร์บอนอีกชนิดหนึ่งเนาะก็คือลิพิดนั่นเองนะคะ นะในจุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะ ก็คือสืบค้นข้อมูลเนาะอธิบายโครงสร้างนะคะของลิพิดระบุกลุ่มของลิพิดตามโครงสร้าง และความสำคัญของลิพิดที่มีต่อสิ่งมีชีวิตได้อ่า นะคะลิพิดเนาะลิพิดตรงนี้นะคะจะ เป็น เรียกว่าเรารวมนะคะระหว่างไขมันเนาะลิพิดที่เป็นของของแข็งนะคะแล้วก็ลิพิดที่เป็นของเหลวที่อุณหภูมิห้องนะคะทั้งไขมันแล้วก็น้ำมันเนี่ยก็จะเป็นลิพิดทั้งคู่นะตัวนี้อ่า อ่า นะคะลิพิดเนี่ย ไม่ละลายในน้ำเนาะจะละลายใน ตัวทำละลายอินทรีย์นะคะตัวทำละลายอินทรีย์เช่น เช่นเช่นเอทานอลอ่านะคะพวกเอทานอลพวกเบนซินเนาะคลอโรฟอร์มพวกนี้นะคะ แล้วก็ธาตุที่เป็นองค์ประกอบหลักนะก็ได้แก่ ซี เอช โอ คาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนของเรานั่นเองนะคะอ่านอกจาก ซี เอช โอ แล้วเนี่ยก็จะมีอ่าธาตุอื่นๆนะคะเช่นฟอสฟอรัส นะแล้วก็พวกไนโตรเจนนะคะ ลิพิดอยู่ตรงไหนของของ ร่างกายเราเอาง่ายๆนะคะลิพิดเนี่ยเป็นองค์ประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์ ถูกไหม นะโครงสร้างหลักของเยื่อหุ้มเซลล์เป็นลิพิด bilayer นะคะ bilayer อ่าเป็นลิพิดสองชั้นนั่นเองนะเพราะฉะนั้นลิพิดเป็นองค์ประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์นะคะเราทราบมาแล้วว่าลิพิดเนี่ยเป็นสารที่ให้พลังงานกับสิ่งมีชีวิตด้วย เนาะโดย เซตที่ให้พลังงานนะก็มีอะไรบ้างมีคาร์โบไฮเดรตมีโปรตีนแล้วก็มี ไขมันถูกไหมคะ อ่าเจ้าไขมันเนี่ย ให้พลังงานมากกว่าโปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตอีกถูกไหมถ้าน้ำหนักเท่ากันนะคะนอกจากนี้เขาก็จะป้องกัน การกระทบกระเทือนของอวัยวะนะคะเป็น ฉนวนที่ควบคุมอุณหภูมิของร่างกายด้วยเนาะแล้วก็ที่สำคัญ เป็น ตัวทำละลายของวิตามินกลุ่มหนึ่ง ที่เราเรียกว่าวิตามินที่ละลายในไขมันนะคะเซตที่เป็น A D E K เนาะวิตามิน A วิตามิน D วิตามิน E วิตามิน K นะคะพวกนั้นละลายในไขมัน นะเพราะฉะนั้น ลิพิดเนี่ยก็เป็นตัวทำละลายที่สำคัญของวิตามินเหล่านี้ด้วยนะคะ อ่ะลิพิดที่สำคัญนะคะที่พบในสิ่งมีชีวิต นะคะลิพิดกลุ่มของลิพิดนะคะที่พบในสิ่งมีชีวิตวันนี้ที่เราจะพูดถึงโครงสร้างของเขานะคะครูก็แบ่งออกเป็น เซตที่เป็นกรดไขมัน นะ เป็น fatty acid นะคะเซตที่เป็นไตรกลีเซอไรด์ เซตที่เป็นฟอสโฟลิพิดแล้วก็เซตที่เป็นสเตียรอยด์นะคะ อ่ะไปดูกลุ่มแรก กันก่อน เนาะกรดไขมัน นะคะ กรดไขมัน อ่าแบ่งประเภทออกเป็นสองประเภทก่อนนะคะก็คือกรดไขมันแบ่งตามความอิ่มตัวเนาะแบ่งเป็นกรดไขมันอิ่มตัวและกรดไขมันไม่อิ่มตัวนะคะ เอาง่ายๆเซตที่เป็นกรดไขมันอิ่มตัว เนาะพวกนี้ก็คือเป็นของแข็งที่อุณหภูมิห้องนะคะกับเซตที่เป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัว อ่าไม่อิ่มตัวพวกนี้ก็เป็นของเหลวที่อุณหภูมิห้องนั่นเอง นะคะมาดูในส่วนของโครงสร้าง ไอ้เจ้าที่บอกว่ากรดไขมันอิ่มตัวเนี่ยนะคะเป็นของแข็งที่อุณหภูมิห้อง นะคะครูวงตัวแดงๆไว้นักเรียน นะคะใน ส่วนของไฮโดรคาร์บอนน่ะนะคะ นะคะในส่วนของไฮโดรคาร์บอน อธิบายก่อนดีกว่า จะมีนะคะในโครงสร้างเนาะในโครงสร้างโมเลกุลของของกรดไขมันเนี่ยนะคะ อ่ะเขาจะมีหมู่ฟังก์ชัน นะคะนี่นี่เห็นไหมมีหมู่ฟังก์ชัน ที่เราเรียนกันไปก่อนหน้านี้นะคะหมู่ฟังก์ชันที่เป็น พบในสารประกอบอินทรีย์นะคะ พบในสารประกอบคาร์บอน อ่าที่สำคัญได้แก่อะไรบ้างเนาะที่ให้ดูตารางไปนะคะนี่จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยหมู่ฟังก์ชัน C double bond O O H นะคะ อ่าหมู่ฟังก์ชันนี้ชื่อว่า คาร์บอกซิล นะคะเขามีหมู่คาร์บอกซิลนะคะต่อกับ นะคะต่อกับ ไฮโดรคาร์บอนสายไฮโดรคาร์บอน เนาะประกอบด้วยไฮโดรเจนกับคาร์บอนเป็นหลักเนี่ยนะคะอ่าแล้วพันธะระหว่าง C คาร์บอนพันธะระหว่างคาร์บอน นะคะพันธะระหว่างคาร์บอนเห็นไหมพันธะระหว่างคาร์บอนนะคะเป็นพันธะเดี่ยวหมดเลย อ่า ในโครงสร้างนะคะเป็นพันธะเดี่ยวหมดเลยแบบนี้นะคะ ทำให้เขามีคุณสมบัติเป็นกรดไขมันอิ่มตัว นะคะ และเป็นของแข็งที่อุณหภูมิห้องแต่ถ้าเรามาดูเซตที่เป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัว นะคะกรดไขมันไม่อิ่มตัว มีหมู่คาร์บอกซิลเหมือนกันเห็นไหมมีหมู่ฟังก์ชันที่เป็นคาร์บอกซิลเหมือนกัน นะคะ แล้วก็จับอยู่กับสายไฮโดรคาร์บอนตรงนี้ยาวๆนะคะ พบว่า พันธะระหว่างคาร์บอนอะตอม พันธะระหว่างคาร์บอนกับคาร์บอน คาร์บอนกับคาร์บอน คาร์บอนกับคาร์บอน นะคะอ่าตรงนี้นะคะ มีพันธะคู่ อ่าอาจจะมีพันธะคู่แค่บริเวณเดียวหรือหลายบริเวณก็ได้ นะคะ แบบนี้นะคะ อ่าโครงสร้างแบบนี้ส่งผลให้คุณสมบัติเขาเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวนะคะ ซึ่งเป็นของเหลวที่อุณหภูมิห้อง นะคะภาษาอังกฤษเนาะไขมันเราจะใช้คำว่า fat นะคะ อ่าเซตนี้จะเป็นไขมันอิ่มตัว oil หรือน้ำมัน นะคะ ก็จะเป็น ไขมันไม่อิ่มตัว ได้เนาะไม่อิ่มตัวนะคะ พบในโครงสร้างมีพันธะคู่ระหว่าง ย้ำนะว่าเป็นระหว่างคาร์บอนกับคาร์บอนนะคะ เนาะ ถ้า นะคะ ถ้าเราจำแนก ประเภทของกรดไขมันนะคะ ตามความต้องการของร่างกาย คล้ายๆกันกับเรื่องของโปรตีนจะได้ไม่กรดอะมิโนนะคะ เมื่อคาบที่แล้ว นะ กรดอะมิโนที่ร่างกายสร้างขึ้นได้เองนะคะ ก็จัดเป็นเซตที่ไม่จำเป็น นะคะ กรดอะมิโนที่ร่างกายสร้างขึ้นเองไม่ได้ ก็เป็นกรดอะมิโนที่จำเป็นต้องได้รับจากอาหาร กรดไขมันก็เช่นกันนะคะ ถ้าเราแบ่งตามความต้องการของร่างกาย กรดไขมันที่จำเป็น นะคะ กรดไขมันที่จำเป็นก็คือกรดไขมันที่จำเป็นต้องได้รับจากอาหารนะคะ ส่วนกรดไขมันที่ไม่จำเป็น ก็คือไม่จำเป็นต้องได้รับจากอาหาร เพราะว่าร่างกายสามารถที่จะสร้างขึ้นได้นะคะ แต่มีความสำคัญทั้งคู่นะ อ่ะไปต่อนะคะ ลิพิดในกลุ่มถัดไปนะคะก็คือ เซตที่เราเรียกว่าไตรกลีเซอไรด์นะคะ เนาะลิพิดนะคะก็คือลิพิดกลุ่มหนึ่งที่ โครงสร้างเนี่ยประกอบไปด้วยกลีเซอรอลนะคะกลีเซอรอล แล้วก็กรดไขมัน ไหนโมเลกุลของ กลีเซอรอลของเรา นะคะบริเวณที่เป็นโมเลกุลของกลีเซอรอลก็คือบริเวณนี้นะคะเนี่ยบริเวณนี้นะคะ เนี่ยนะคะ เซตเนี้ยเป็นโซนที่เป็นโมเลกุลของกลีเซอรอล แล้วก็ โครงสร้างบริเวณนี้นะคะเนี่ย เซตนี้เป็นกรดไขมัน เซตนี้เป็นกรดไขมัน เป็นกรดไขมัน นะคะ บริเวณนี้ อ่านี่เป็นกลีเซอรอล นะคะกลีเซอรอลจับอยู่กับกรดไขมัน กรดไขมัน กรดไขมัน นะคะอ่ารูปภาพตรงนี้ที่ครูมาให้ดูทั้งสองโครงสร้างเลยนะคะ ทั้งสองภาพเลยเป็น ไตรกลีเซอไรด์ นะไตรกลีเซอไรด์เนี่ยนะคะจัดเป็นลิพิดที่พบมากที่สุดในพืชและสัตว์ นะคะไตรกลีเซอไรด์จัดเป็นลิพิดที่พบมากที่สุดในพืชและสัตว์ อ่ะโอเคเนาะ นะคะกลีเซอรอลนะคะกลีเซอรอลบวกกรดไขมันเราจะเรียกว่ากลีเซอไรด์ กลีเซอรอลบวกกรดไขมันนะคะเราจะเรียกว่ากลีเซอไรด์ทีนี้ มันจะมีไตรกลีเซอไรด์นะคะไตรกลีเซอไรด์เนี่ยเป็น เป็นไขมันที่เป็นลิพิดที่พบมากที่สุดในพืชและสัตว์และนะคะ โครงสร้างเขาจะประกอบไปด้วยเรียนดูนะประกอบไปด้วยกลีเซอรอลหนึ่งโมเลกุลนะคะกลีเซอรอลหนึ่งโมเลกุลแล้วก็กรดไขมันหนึ่ง สอง สามโมเลกุล นะคะ ถ้ากลีเซอไรด์ตรงนี้นะคะมีสถานะเป็นของแข็งที่อุณหภูมิห้องเราก็จะเรียกว่าเขาเป็นไขมันนั่นเองนะแต่ถ้าเขามี สถานะเป็นของเหลวที่อุณหภูมิห้องนะคะเราก็จะเรียกเขาว่าน้ำมัน เพราะฉะนั้นการที่จะเป็นไขมันหรือน้ำมันก็ขึ้นอยู่กับโครงสร้างของ fatty acid เนี่ยกรดไขมันกรดไขมันกรดไขมันเหล่านี้นะคะ ถ้าอย่างกรณีนี้เป็นพันธะเดี่ยวหมดเลยเป็นพันธะเดี่ยวหมดเลยใช่ไหมพันธะระหว่างคาร์บอนกับคาร์บอนนะคะเป็นพันธะเดี่ยวหมดเลย แบบนี้เขาก็จะเป็น กรดไขมัน อิ่มตัวนะคะ อ่าแต่ถ้า กรดไขมันตรงนี้นี่เห็นไหมนี่กรดไขมันตรงนี้เป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัว ไม่อิ่มตัวไม่อิ่มตัวเพราะว่ามีพันธะคู่ระหว่าง C คาร์บอนนะคะเนี่ยมีขีดสองขีด นะแบบนี้ก็จะส่งผลให้เขา อ่ามีสถานะเป็นของเหลวนะคะ ทีนี้ ดูนะนักเรียนไตรกลีเซอไรด์อย่างที่บอกนะคะ ไตรกลีเซอไรด์ก็คือกลีเซอรอลหนึ่งโมเลกุลนะคะ จับกับ fatty acid หนึ่ง สอง สามโมเลกุลนี่ นะครูบอกครูเลยไปว่าพบมากที่สุดนะคะ ถ้าไดกลีเซอไรด์ไดกลีเซอไรด์เนาะไดกลีเซอไรด์เนี่ยนะคะก็เกิดเนื่องจากกลีเซอรอลหนึ่งโมเลกุลเหมือนกัน นะคะกลีเซอรอลหนึ่งโมเลกุลจับกับกรดไขมันหรือ fatty acid แค่ หนึ่ง สอง สองโมเลกุลนะคะ เราก็จะเรียกกลีเซอไรด์ชนิดนี้ว่าไดกลีเซอไรด์ได้ไหม ถ้าเป็นโมโนโมโนแปลว่าหนึ่งถูกไหมคะโมโนกลีเซอไรด์โมโนกลีเซอไรด์แน่นอนก็เป็น กลีเซอรอลหนึ่งโมเลกุลนะคะจับกับกรดไขมันหนึ่งโมเลกุล นะคะเพราะฉะนั้นในเซตของกลุ่มของกลีเซอไรด์เนี่ยนะคะก็จะมีได้สามแบบก็คือโมโนกลีเซอไรด์ กลีเซอรอลหนึ่งโมเลกุลกรดไขมันหนึ่งโมเลกุล นะคะไดกลีเซอไรด์กลีเซอรอลหนึ่งโมเลกุลกรดไขมันสองแท็บสองโมเลกุลนะคะส่วนไตรกลีเซอไรด์ก็จะเป็นกลีเซอรอลหนึ่งโมเลกุลนะคะจับสูงสุดละสูงสุดก็คือกรดไขมันสามโมเลกุล นะคะเซตนี้ก็จะเป็นไตรกลีเซอไรด์เพราะฉะนั้นสูงสุดก็ได้แค่ไตรกลีเซอไรด์นะคะเพราะว่ากลีเซอรอลเขามีแค่ สามแขนที่จะมาจับต่อกับ ไฮโดรคาร์บอนอื่นๆนะคะ จริงๆตรงนี้นะคะนักเรียนเวลาที่ กลีเซอรอลนะคะจับกับกรดไขมันตรงเนี้ย นะคะก็จะมีการดึงน้ำออกหนึ่งโมเลกุลด้วยนะคะ อ่าตรงไหนถ้าจับกันก็จะได้น้ำหนึ่งโมเลกุลเพราะฉะนั้นถ้าจับกันสามแขนแบบเนี้ยกลีเซอรอลหนึ่งโมเลกุลกรดไขมันสามโมเลกุลอย่างเงี้ยก็จะได้น้ำสามโมเลกุลด้วยน้ำออกมาจากตรงไหนนะคะออกมาจากการจับกันระหว่างไฮโดรเจนนะคะสองโมเลกุลแล้วก็ออกซิเจนหนึ่งโมเลกุลตรงนี้นะคะ นะถ้าจับกันสามแขนแบบนี้สามโมเลกุลก็จะมีน้ำสามโมเลกุลถ้าเป็นไดกลีเซอไรด์นะคะมีกรดไขมันสองโมเลกุลก็จะได้น้ำสองโมเลกุลถ้าเป็นโมโนกลีเซอไรด์มีกรดไขมันหนึ่งโมเลกุลก็จะได้น้ำหนึ่งโมเลกุลด้วย และต่อไปฟอสโฟลิพิด ฟอสโฟลิพิดนะคะเป็นองค์ประกอบหลักของเยื่อหุ้มเซลล์ เนาะเป็นองค์ประกอบหลักของเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ นี่ดูอ่าเวลาเราเขียนโครงสร้างของเขาเนี่ยเราจะเขียนเป็นหัวกลมๆนะคะ หัวกลมๆหางสองหางหรือขาสองขา นะคะเนี่ยหัวกลมๆหางสองหางขาสองขา หัวกลมๆนะคะ หางสองหางขาสองขาอ่าว่าไปนะคะ เป็นโครงสร้าง เป็นองค์ประกอบหลักของเยื่อหุ้มเซลล์อ่ะอยู่ตรงไหนเนี่ยนะคะ เยื่อหุ้มเซลล์ที่เราเคย เวลาเราวาดภาพเวลาครูวาดภาพให้ดูนะคะหรือในภาพตัวอย่างเราจะเห็นว่าเป็นหัวกลมๆนะคะ เป็นหางเป็นขาสองขาแบบนี้ นะคะ หันส่วนที่เป็นหางเข้าหากัน แล้วก็หันส่วนที่เป็นหัว ออกด้านนอกถูกไหมแล้วก็มีพวกโปรตีนนะคะ พวกโปรตีนพวกอ่า คอเลสเตอรอลแทรกอยู่เนาะ นะคะ ที่บริเวณของเยื่อหุ้มเซลล์ เนี่ยแหละนะคะ คือส่วนที่เป็น โครงสร้างของฟอสโฟลิพิดนะคะ อ่ะมาดูโครงสร้างนะคะ ทางเคมี ฟอสโฟลิพิดแน่นอนฟอสโฟลิพิดเนี่ยนะคะเป็นลิพิดเชิงซ้อน อ่าเป็นลิพิดที่จับอยู่กับ หมู่ฟังก์ชันที่ชื่อว่าหมู่ฟอสเฟตจำได้ไหมคะหมู่ฟอสเฟต พี โอ สี่สองลบของเรา นี่ พี โอ สี่สองลบนะคะ นะ ในส่วนที่เป็นหมู่ฟอสเฟตเนี่ยนะคะเป็นส่วนที่ชอบน้ำจำได้ไหมส่วนที่ชอบน้ำนะคะเราจะเรียกว่าส่วนนี้เป็น hydro นะคะจัดเป็น hydrophilic ชอบน้ำละลายน้ำได้ นะคะส่วนหาง นะคะส่วนหางเนี่ยจะเป็นส่วนที่ไม่ชอบน้ำนะคะ เป็นส่วนที่เรียกว่า hydrophobic ไม่ชอบน้ำไม่ละลายน้ำนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่า ลองดูนะ อันนี้ก็คือกลีเซอรอนนะคะ กลีเซอรอน นะหนึ่งโมเลกุลนะคะจับกับหมู่ฟอสเฟต นะจับกับหมู่ฟอสเฟตนะคะกลีเซอรอนเอาแบบนี้ป่ะกลีเซอรอนหนึ่งโมเลกุลนะคะจับกับกรดไขมัน สองโมเลกุล ถ้าครูปิดปิดปิดหมู่ฟอสเฟตตรงนี้ไว้ปิดหมู่ฟอสเฟตตรงนี้ไว้ นะคะปิดหมู่ฟอสเฟตตรงนี้ไว้ตรงนี้ก็จะมีโครงสร้างเป็น ไดกลีเซอไรด์ถูกปะ กลีเซอรอนหนึ่งโมเลกุลกรดไขมันสองโมเลกุลก็คือได นะคะไดกลีเซอไรด์ นะ นะคะส่วนฟอสโฟลิพิดเป็นลิพิดเชิงซ้อนนะคะเป็นลิพิดแหละนะคะแล้วก็จับอยู่กับสารอื่นๆด้วย อ่างในโครงสร้างนะคะก็จะมีกลีเซอรอนหนึ่งโมเลกุลจับกับกรดไขมันหนึ่งโมเลกุลสองโมเลกุลนะคะจับกับกรดไขมันสองโมเลกุลแล้วก็จับอยู่กับหมู่ฟังก์ชันที่ชื่อว่าหมู่ฟอสเฟตนั่นเอง นะคะ เนี่ยโครงสร้างเขามีโครงสร้างทางเคมีเป็นแบบนี้นะคะ นะแล้วเวลาเราเขียนโครงสร้างที่เป็นองค์ประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ เราก็จะเขียนลักษณะแบบนี้ ส่วนของหางเนี่ยเราเรียนจะสังเกตว่าโครงสร้างเห็นในโครงสร้างไหมคือส่วนที่เป็นกรดไขมัน เพราะฉะนั้นกรดไขมัน ละลายน้ำไหมอ่ะ ไขมันไม่ละลายน้ำนะคะอ่าส่วนที่เป็นกรดไขมันเนี่ยไม่ละลายน้ำเป็น hydrophobic เนาะไม่ชอบน้ำก็หันหางเข้าหากันแบบนี้นะคะ อ่าฟอร์มตัวกันเป็นโครงสร้างของเยื่อหุ้มเซลล์นั่นเอง นะคะ และลิพิดเซตสุดท้ายนะคะ ลิพิดเซตสุดท้ายคือสเตียรอยด์นะคะสเตียรอยด์สเตียรอยด์เนี่ยนะคะก็จะเป็นลิพิดชนิดหนึ่งนะคะโครงสร้าง โครงสร้างทางเคมีเนี่ยจะเป็นวงคาร์บอนนะคะเป็นวงคาร์บอนหก อะตอม นะคะเป็นวงคาร์บอนหกอะตอม สามวงนะคะกับวงคาร์บอนห้าอะตอมหนึ่งวง เป็นแบบนี้เหมือนกันเลยเดี๋ยวดูนะ คาวงคาร์บอนนะคะเป็นวงคาร์บอน ประกอบด้วยสี่วงอ่ะเป็นวงที่เป็นหกอะตอมสามวงห้าอะตอมหนึ่งวงนะคะหกอะตอมสามวงห้าอะตอมหนึ่งวงหกอะตอมสามวงห้าอะตอมหนึ่งวงเออ นะคะเนี่ยเหมือนกันเลย วงคาร์บอนหกอะตอมสามวงห้าอะตอมหนึ่งวงนะคะแล้วก็ตรงที่แตกต่างกันก็คือตรงนี้นะคะที่เขาจับอยู่กับ ธาตุอื่นๆจับอยู่กับโมเลกุลอื่นๆนะคะ นะอ่าสเตียรอยด์ตรงนี้นะคะก็มีหลายชนิดขึ้นอยู่กับหมู่ R นะคะ หมู่ R อยู่ตรงไหนหมู่ R ตรงเนี้ยนะคะเนี่ยขึ้นอยู่กับหมู่ R ตรงนี้ นะคะว่าหมู่ R แตกต่างกันก็จะเกิดเป็นสเตียรอยด์ที่เป็น ชนิดที่แตกต่างกันนะคะสเตียรอยด์ที่สำคัญ นะคะสเตียรอยด์ที่สำคัญก็คือคอเลสเตอรอลนะคะขอเน้นย้ำที่คอเลสเตอรอลนะคะ นะคอเลสเตอรอลเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างเป็นองค์ประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์ถูกไหมคะแทรกอยู่เหมือนโปรตีนที่แทรกอยู่นะแล้วก็จะมีคอเลสเตอรอลนะคะแทรกอยู่ที่บริเวณของเยื่อหุ้มเซลล์ด้วยมีมากมีน้อยนะคะขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ นะ แล้วก็คอเลสเตอรอลเนี่ยนะคะเป็นสเตียรอยด์ที่ ที่ เป็นสารตั้งต้นเนาะสำหรับการสังเคราะห์สเตียรอยด์ชนิดอื่นๆด้วยนะคะเช่นพวกเอสโตรเจน เทสโทสเตอโรนเนาะ นะคะ อันนี้ก็ให้นักเรียนรู้จักเอ่อให้ทราบว่าสเตียรอยด์เนี่ยเนาะเป็นเป็นลิพิดกลุ่มหนึ่งนะคะ เป็นลิพิดกลุ่มหนึ่งที่โครงสร้างมีลักษณะเป็นวงแหวนนะคะ แล้วก็สเตียรอยด์ที่สำคัญก็คือพวกคอเลสเตอรอลนะคะ อ่าคอเลสเตอรอลเองก็เป็นอ่าสารตั้งต้นนะคะ ในการสังเคราะห์ฮอร์โมนเพศเนาะพวกเอสโตรเจน พวกโปร เทสโทสเตอโรนเออ อ่ะแล้วก็ นะคะ มาดูอันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมในส่วนของลิพิด นะ ที่เราบอกว่าลิพิดมีลิพิดดีลิพิดไม่ดีอะไรน่ะนะคะ ควรจะทานลิพิดชนิดไหนดี ควรจะลดลิพิดชนิดไหนดี นะคะ เรื่องของ แอล ดี แอล กับ เอช ดี แอล นะคะ L เอา H ก่อนนะ เอช ดี แอล เนาะ H ก็คือ high นะคะ high density high density นะคะ lipoprotein นะคะเป็นลิพิดชนิดหนึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นลิพิดเชิงซ้อนนะคะ ในโครงสร้างมีลิพิดจับกับ สารชีวโมเลกุลอื่นๆนะคะ จับกับ โปรตีนเราก็เรียกว่าไลโปโปรตีนเนาะ หรือจับกับพวก คาร์โบไฮเดรตก็เป็นไกลโค ลิพิดนะคะไกลโคลิพิดไกลโคเจนไงไกลโคลิพิดนะคะอย่างนี้ อ่ะเอาตัวย่อยังไม่เสร็จ เอช ดี แอล นะคะ High Density Lipoprotein แอล ดี แอล ก็จะเป็น Low Density Lipoprotein นะคะ อ่ะทีนี้ เอช ดี แอล กับ แอล ดี แอล นะคะ เป็นอย่างไร นะอ่าเจ้า เอช ดี แอล เนี่ยเขาบอกว่าเซตนี้เป็นไขมันดีเนาะอ่าเป็นไขมันดี ดียังไงนะคะ อ่าดียังไงเขาบอกว่าอ่ามันเป็นไลโปโปรตีนนะคะที่มีขนาดเล็ก นะ เป็นไลโปโปรตีนนะคะที่มีขนาดเล็กอันนี้เราจะแทนด้วยสีเขียวนะ นะคะเป็นไลโปโปรตีนที่มีขนาดเล็กแล้วยังไงพอมีขนาดเล็กเนี่ยนะคะ เขาสามารถที่จะเข้าไปในช่องว่างระหว่างเซลล์ทั่วร่างกาย แล้วก็เขาเป็นไลโปโปรตีนนะเนาะเป็นลิพิดโปรตีนนะคะเป็นโปรตีน ที่จับอยู่กับไขมันและเขามีโปรตีนมาก ดังนั้นนะคะ อ่ะเขาจะช่วยทำหน้าที่ในการขนส่งพวกคอเลสเตอรอลซึ่งเราพอจะทราบอยู่แล้วเนาะว่าคอเลสเตอรอลเนี่ยถ้ามีมีก็ดีนะคะแต่ถ้ามีมากไปเนี่ยมันไม่ดีเออมันจะไปอุดตันอุดตันบริเวณไหนอุดตันบริเวณหลอดเลือดนะคะยิ่งเป็นหลอดเลือดที่สำคัญแล้วเกิดการอุดตันมันก็จะมีปัญหาสุขภาพด้านอื่นๆตามมา เนาะ นะคะอ่ะ เมื่อกี้ว่าไงนะ เอช ดี แอล นะคะอ่าช่วยในการขนส่งพวกคอเลสเตอรอลนะคะขนส่งไปไหน ขนส่งคอเลสเตอรอลส่วนเกินไปทำลายที่ตับ นะคะเพราะฉะนั้นพอมีการขนส่งคอเลสเตอรอลส่วนเกินไปมันก็จะเป็นไงลดการสะสมของคอเลสเตอรอลบริเวณผนังหลอดเลือด โอเคไหม แล้วก็ป้องกันการสะสมของเจ้า แอล ดี แอล เนี่ยนะคะ ป้องกันการสะสมของ แอล ดี แอล ที่ผนังของหลอดเลือด ถ้าเราเรียนเห็นภาพอย่างนี้เราน่าจะพอเข้าใจเนาะว่าถ้าเราทาน แอล ดี แอล เยอะๆอ่ะนะคะ อ่ะเขาจะไปสะสมที่ผนังของหลอดเลือด พอมันไปสะสมที่ผนังของท่อเรียนลองนึกสภาพตามนะคะนึกสภาพนึกภาพตามว่าถ้า แอล ดี แอล เนาะ เราทานไปมาก นะคะ แล้วมันก็ไป สะสมหรือไปพอกบริเวณด้านในของท่อ ท่อซึ่งควรจะเป็นที่เดินของน้ำเนี่ย ถ้ามันไปสะสมอย่างนี้น้ำเป็นไงน้ำเดินได้ยากขึ้นนะคะน้ำเลือดก็เดินได้ยากขึ้นพอน้ำเลือดเดินได้ยากขึ้นแต่อวัยวะเรามีความต้องการออกซิเจนเท่าเดิมถูกไหม มีความต้องการออกซิเจนเท่าเดิมดังนั้นจะเกิดอะไรขึ้น นะคะ อวัยวะหรือเซลล์ต้องการออกซิเจนเท่าเดิมแต่ว่าท่อตีบตันลงนะคะ ความต้องการออกซิเจนบริเวณอวัยวะก็ยังต้องการเท่าเดิมเพราะฉะนั้นหัวใจจะต้องเป็นไงทำงานหนักขึ้นเพื่อสูบฉีด เลือดนะคะเออซึ่งมีปริมาณของออกซิเจนพาไปด้วยพาออกซิเจนไปด้วยเนี่ยให้ได้ปริมาณเท่าเดิมเพราะฉะนั้นหัวใจจะต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อให้อวัยวะได้ได้รับออกซิเจนเท่าเดิม นะคะก็เลยกลายเป็นว่าหัวใจทำงานแรงขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น นะคะมันก็ส่งผลให้อาจจะเกิดกรณีของหัวใจวาย ได้เนาะหรือ โรคอื่นที่เกี่ยวข้องเช่น หลอดเลือดแตกนะคะอ่าหลอดเลือดในอวัยวะที่สำคัญที่เราจะเคยได้ยินข่าวบ่อยๆก็คือหลอดเลือดในสมองแตก นะ ก็จะไปมีผลต่อการทำงานของอวัยวะอื่นๆได้นะคะส่งผลให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตชั่วคราว หรือมากกว่านั้นอะไรแบบเนี้ยได้นะคะ นะมันเป็นผลพวงมานะคะมามาด้วยด้วยกันนะ เพราะฉะนั้นคนที่เขาเรียกอะไรความดันโลหิตสูงหัวใจทำงานหนักเนี่ยนะคะมันก็จะมีความเสี่ยงเกี่ยวกับพวกหลอดเลือดนะคะแตกได้เพราะว่าเหมือนท่อนะเหมือนท่อที่ที่ต้องรับแรงดันสูงๆเนี่ยนะคะก็มีโอกาสที่ท่อจะแตกง่ายนะคะเพราะฉะนั้นการทาน เอช ดี แอล High Density Lipoprotein นะคะในปริมาณที่ เหมาะสมนะคะก็จะช่วยจัดการ คอเลสเตอรอลสะสมนะคะในบริเวณของผนังหลอดเลือดได้ด้วยนะเขาจะพาคอเลสเตอรอลเหล่านี้ไปทำลายที่ตับนะคะลดการสะสมได้นี่แล้วครูก็เอารูปประกอบมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะให้เราสังเกตเห็นเนาะเขาบอกว่าผลไม้ที่มี เอช ดี แอล สูงเลยนะคะก็คือ อะโวคาโดอ่านึกชื่อไม่ออก นะคะพวกอะโวคาโดเนี่ยเนาะอ่าเป็นผลไม้ที่มี เอช ดี แอล อยู่สูงนะคะมีไขมันดีอยู่สูงก็ควรที่จะรับประทานนะคะ เออเลือกรับประทานให้พอเหมาะ จบลิพิดนะคะลงไปแบบ สวยงาม นะคะ